สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องของพระเหรียญสายภูพานนะครับ ช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับพระเครื่องเมืองไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่นะครับ พระเกจิชื่อดัง เครื่องรางของขลังต่างๆนะครับ ช่องพระเหรียญสายภูพานก็จะนำเสนอรีวิว แล้วก็แบ่งปันด้วย แบ่งเช่าบูชานะครับ หรือ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องที่ อยากให้เช่าเนาะ ถ้าเป็นสายที่ผมรู้นะครับ สายที่ผมเล่นนะครับ ก็จะรับเช่าเหมือนกัน แต่ว่าขอราคาที่ พอไปต่อได้ <laughs> นะครับ หมายความว่าผมเอามาผมก็เอามาออกต่อนะ ผมพูดตรงๆเลยนะครับ ก็แบ่งปันกันได้นะครับ รุ่นไหนไม่ว่าจะเป็นสายอีสานสายพระใหม่พระเก่าก็ ลองดูกันได้นะครับ วันนี้นะครับขอพามาชมนะครับเหรียญ รูปไข่เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ นี่ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ วัดโพธิ์ศรีสะอาดอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ในวาระที่หลวงปู่นั้นได้รับการเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ก็ การ เลื่อนสมณศักดิ์ในครั้งนี้นะครับ ก็ทำทั้งหมด สาม รูปแบบหลักๆ ไม่เพียงเฉพาะเหรียญหันข้างเนาะ อันนี้เหรียญหันข้างนะครับ ก็จะมีผมมีข้อมูลนะครับ มีเหรียญเสมานะครับ มีมีเสมาด้วยนะครับ มีเสมานะครับ ในวาระของการเลื่อนสมณศักดิ์นะ มีเสมา มี รูปหล่อฐานภูเขาด้วยนะครับ อันนี้ก็ยังไม่เคย ยังไม่เคยผ่านมือนะ เสมาก็ยังไม่เคยผ่านมือนะครับ แต่ว่าหันข้างนะครับ นี่หันข้างนี้ก็จะนิยมหน่อยนะครับ หันข้างจะได้รับความนิยมค่อนข้างสูง วันนี้ก็ถือว่าได้เนื้อที่หายากเลยนะ วันนี้เป็นเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับ เนื้อนวะหน้ากากเงิน นี่นะครับ ด้านล่างนะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ นี่ นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ก็หายากเลยนะ นวะ แล้วก็โดยเฉพาะเนื้อนวะนะ ผมว่า ไม่เสกก็เข้มขลังเนาะ เนื้อนวะนี่นะครับ ก็ที่จริงมันมีใบรายการนะครับ ผมหาข้อมูลมานะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นใบรายการประมาณนี้ นี่จะมีใบรายการจองให้ด้วยนะครับ นี่คือดูช่องของบริษัทสายภูพานนี่จะจะให้ ข้อมูลของการสร้างเยอะหน่อยนะครับ ถ้าผมมีข้อมูลผมพยายามให้ข้อมูลนี้นะครับ ก็จะมีนวะ นวะหน้ากากเงินจะมีอยู่สองชุดนะครับ จะอยู่ในชุดของ รายการชุดทองคำด้วย แล้วก็ชุดธรรมดานะครับ รายการชุดธรรมดาก็ ราคาจองก็ ประมาณ เก้าร้อย นะครับ ก็ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ได้นะครับ จะเกือบทะลุ สองพัน แล้วนะครับ นวะหน้ากากเงินนะครับ เพราะว่าเนื้อล่างๆธรรมดานี่ก็ทองแดงนี่ก็ สี่ร้อย ห้าร้อย แล้วนะครับนี่ <laughs> ราคาจองหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าตอนนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหันข้างที่ถือว่าทำได้สวยนะครับแล้วก็ตามรอย ครูอาจารย์นะครับก็ลงหนังสือพิมพ์ลงอะไรต่างๆนะครับนี่ครับ เลื่อนสมณศักดิ์นี่นะครับก็อันนี้เป็นข้อมูลของอาจารย์ลิ้งนะครับนี่ผมก็ไปหาข้อมูลมานะครับนี่ครับก็ตามรอย ตามรอยอ่าหันข้างที่มีชื่อเสียงนะครับของสายอีสานก็คือเหรียญหันข้างของพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับก็ถือว่านะเป็นเหรียญที่ถือว่าแพงที่ผมว่าน่าจะแพงที่สุดนะของสายอีสานนะครับสำหรับพระเหรียญนะครับก็คือเหรียญของพระอาจารย์ฟั่นน่าจะหลายล้านนะครับ นะก็ทำตามรอยนะครับเหรียญครูบาอาจารย์นะครับสายกรรมฐานนะครับก็คือเหรียญของอาจารย์ฟั่นนะครับนี่ครับนี่หันข้างอันนี้ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับนี่หันข้างของหลวงปู่ศิลานะครับ นะเดี๋ยววันนี้เราไปชมเหรียญเนื้อนวะหน้ากากเงินกันเลยนะครับนี่ครับวันนี้นะครับตัวกล่องต่างๆก็จะมีสายคาดนะครับ อ่าตัวนี้ทีมงานนี้จะมีสายคาดนะครับมีตัวกล่องจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับสายคาดก็เก็บไว้แบบนี้เลยนะครับเวลานานไปเนาะอ่าถ้ามีกล่องเดิมๆอะไรแบบนี้ก็จะ แท้ดูง่ายเนาะมีกล่องมีอะไร นะครับนี่ครับมีกัน จมูกนะครับอันนี้ถุงซีล ถุงซีลยังเดิมๆเลยยังไม่ได้แกะออกจากถุงซีลเลยนะครับนี่ครับอ่าอันนี้ก็ เตรียมตัวเดินทางไปหาเจ้าของใหม่นะครับนี่ครับสวยนะ อ่านวะหน้ากากเงินนะครับนี่ครับโอ้โหนะ สวยนะ เนื้อนวะเข้มเลยนะครับแล้วก็หน้ากากเงินดูเส้นผมดูอะไรของหน้ากากเงินนะโอ้โหนะสวยงามนะครับผมว่านะ นานๆที่ผมได้จะผ่านเนื้อล่างๆมานะครับผมก็ผ่านมาประมาณ สี่ห้าเหรียญนะเหรียญรุ่นนี้แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเนื้อทองแดงเหรียญนี้เป็นเหรียญแรกที่ที่เป็นเนื้อกลางๆถึงบนๆหน่อยนะครับ ก็จะมี ขนติดบ้างนะครับนี่ครับโอ้โหนะหน้ากากเงินสวยมากเลยนะผมว่าการการทำหน้ากากของเขามันจะ ไม่ไม่ใหญ่เกินไปบางรุ่นบางเกจิเนาะเนื้อไอ้ตรงหน้ากากมันจะใหญ่พอใหญ่ปุ๊บเวลามันอยู่ในกล่องมันก็กระแทกมันมีมีบางเกจินะหลุดนะที่ผมเคยเช่ามา ทีนี้ผมว่าเขาทำไม่นูนขึ้นมามากแต่ก็นูนขึ้นมานิดนึงนะนี่ครับ นะ นี่เลยนะครับก็สวยงามนะครับ นี่ครับด้านหน้าจะเป็นองค์หลวงปู่ครึ่งองค์นะครับแล้วก็ ด้านล่างนะครับจะเป็นตัวหนังสือนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท นะครับนี่ครับ เรามาดูด้านหลังนะครับนี่ครับ ครับการต่อโค้ดต่างๆวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ นี่ต่อโค้ด นี่นะครับซอโล่นะครับ ก็จะมีการต่อโค้ด number ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับสวยๆนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่เลยนะครับโหสวยนะ นวะหน้ากากเงินหายากนะค่อนข้างหายากพอสมควรนะครับก็นานๆที่จะได้มานะครับนี่การตอกโค้ดตอกสองครั้งนะครับตอกโค้ดสองครั้งสอรอนะครับ นะศิลานะครับ นี่เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเอาเหรียญสวยๆเนาะถุงซีลยังยังเดิมๆนะพี่ดูถุงซีลนะครับนี่ครับถ้าถุงซีลเดิมมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับไม่ไม่ได้ตัดไม่อะไรนะก็ยังเก็บไว้แบบนี้เลยนะครับพอดีเหรียญนี้น่าจะมีคนที่สนใจเช่าแล้วนะครับอ่าสนใจเช่าไปแล้วก็เลยขอทำคลิปไว้ก่อนนะครับสำหรับเหรียญของหลวงปู่มหาศิลาก็เหรียญหันข้างเนาะนี่ผมก็มีเหรียญอาจารย์ฟั่นนะ แต่อันนี้ก็ยังถุงซีลเดิมๆเหมือนกันนะเหรียญอาจารย์ฟั่นเอาบางคนบอกทำไมเหรียญอาจารย์ฟั่นถุงซีลเป็นเหรียญย้อนยุคนะพี่ๆนะเหรียญย้อนยุคนะพอดีมีคนให้ผมมานานแล้วผมก็จำภาพได้นะเป็นเหรียญย้อนยุคหรือว่าทำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคือผ่านพิธีปลุกเสกแต่ไม่ใช่อาจารย์ฟั่นเสกก็อาจจะเป็นลูกศิษย์เป็นพระปัจจุบันนะครับเป็นคนเสกให้อ่านี่ก็เป็นเหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นนี่สร้างปีหกสามนี่ก็มีคนให้ผมมาเหมือนกันนะคนรู้จักที่สกลนครพอดีไปเจอกันวันนั้นอยู่ที่อ่าอยู่ที่อำเภอ คำตะกร้านะครับวันนั้นไปงาน ก็เจอกันพูดคอกันเป็นคนชอบพระเหมือนกันโอ้โหเขาไปหยิบอยู่รถมาให้ผมเลยนะเขาว่าเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับเอามอบให้เลยฟรีนะผมก็เหรียญคนที่ให้ฟรีส่วนมากจะเก็บไว้นะไม่ค่อยได้แบ่งออกนะครับคนไหนที่ให้ฟรีไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระเก๊พระเทนะถ้าคนให้ฟรีๆมาผมจะ ส่วนมากจะเก็บไว้นะครับถือว่ามันมันมีมูลค่าทางจิตใจเนาะ <laughs> คนที่ให้เรามาฟรีๆก็คือเหมือน เหมือนเราชอบคอกันนั่นแหละนะครับนะชอบพระเหมือนกันนี่ครับเหรียญอาจารย์ฟั่นแต่เป็นเหรียญย้อนยุคนะครับอันนี้ <laughs> ราคาน่าจะ สองสามร้อยน่าจะไม่แพงมากนะครับนะสำหรับเหรียญหันข้างเหมือนกันนะครับนี่หันข้างนะครับแต่ว่าเหรียญที่มีมูลค่าหลักล้านก็คือเหรียญรุ่นแรกหันข้างรุ่นแรกของอาจารย์ฟั่นนะครับ <laughs> อันนี้มาให้ดูเฉยๆก็จะมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับตอนนี้ก็โอ้เริ่มเริ่มหมดเนาะเพราะว่า คนเช่าค่อนข้างเยอะนะครับมีที่พอมี สี่ห้า เหรียญนะครับมีเจริญพรนะครับ เจริญพรบนรุ่นนี้ก็สวยนะครับราคาหลักร้อย นะครับราคาไม่ได้แพงมากนะครับ สามสี่ร้อยนะครับอันนี้จะมีเหลือเหลือแบ่งปันนะเผื่อใครสนใจเช่าหาบูชานะครับแล้วก็จะมีที่ยังมีแบ่งปันได้เยอะหน่อยก็จะมี ปิดตาปลดหนี้นะครับนี่พระปิดตาปลดหนี้โอ้โหดูนิ้วมือเรียง สวยนะครับนี่เป็นนิ้วเป็นนิ้วเลยนะครับ นี่ครับนี่ปล้องตรงขาตรงนี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปอีกนะครับอ่าเดี๋ยวจะหาองค์สวยๆของพระปิดตานี่ครับพระปิดตาปลดหนี้มีเจริญพรบนนะครับที่ตอนนี้ที่ยังยังพอมีหน่อยส่วนเหรียญอื่นก็หมุนมาเวียนไปนะครับตอนนี้นะครับแต่วันนี้พระเอกของคลิปนี้นี่ครับหันข้างเลื่อนสมณศักดิ์นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท เนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับโอ้โหถือว่าหายากแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะเนื้อนวะของทุกเกจิเลยนะครับไม่เพียงเฉพาะของหลวงปู่ศิลาหรอกครับของทุกเกจินะครับเหรียญไหนที่เป็นเนื้อนวะเนาะจะเป็นเหรียญที่เข้มขลังนะครับแล้วก็ได้รับความนิยม นะครับนี่ครับสวยๆนะเหรียญหันข้างไปเข้ากรอบเข้ากรอบเงินกรอบทองก็สวยหมดนะเนื้อนวะนี่ถ้าใครเล่นพักเก่ามาเนี่ยยิ่งรู้เลยว่าเนื้อนวะนี่เป็นเนื้อที่มีราคาสูงนะครับเก็บไว้นะครับอนาคต ตอนนี้กระแสความนิยมดังขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับหลวงปู่มหาศิลาผมบอกเลยนะครับตอนนี้โอ้โหนะติดอันดับแน่นอนนะครับหนึ่งในห้าของเกจิใหม่เกจิ วัตถุมงคลสร้างใหม่เลยนะครับสำหรับหลวงปู่มหาศิลาของประเทศเลยนะผมว่าตอนนี้นะก็เริ่มมีกระแสขึ้นมาเรื่อยๆนะครับสำหรับสายอีสานนี่โห number one เลยนะแต่ว่าถ้ารวมทั้งประเทศตอนนี้ก็มีหลายๆเกจิเนาะที่มาแรงเหมือนกันนะครับก็อ๋อนะครับก็เดี๋ยววันหลังจะทำคลิปแบบเกจิวัตถุมงคลของเกจิใหม่ที่น่าเก็บเนาะวันนี้ก็ถือว่าเอาคลิปดีๆวัตถุมงคลที่น่าเก็บนะครับใครสนใจเช่าหานะครับตอนนี้พระปิดตาก็ยังเหลือเหลือเยอะพอสมควรนะครับแล้วก็อันนี้ก็เหลือ พอประมาณนะครับส่วนอันนี้เป็นเอามาให้ดูเฉยๆนะครับเป็นย้อนยุคนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กับช่องพาเลสภูพานขอให้พี่ๆทุกคนร่ำรวยร่ำรวยเงินทองโชคดีสวัสดีครับ